เก้าสิบห้าบาท บวกไปเก้าสิบห้าบาทนะ รางวัลรวมนะจ๊ะ คิว สวย ไหลต่อจ้า ดอกนี้ สวยๆ อีกสิบห้าบาท โอ้โห เออ ล้างหน้ากันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท scatter เข้าแล้ว มาดี scatter เข้าอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้วจ้า
Lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound, sound, into the
สวัสดีค่ะ มาพบกับ โนอา อีกแล้วนะ วันนี้มาอยู่ในเกม Lucky neko เหมือนเดิมเลยนะ อะ ทุน หกร้อย หกร้อย จากเมื่อเช้าหรือเปล่า โอ้โห มันไม่ไหวจริงๆอะ มันต้องแบบมาแก้แค้นนะคะพี่ๆ เมื่อเช้าเราเกลือไม่ไหว อะ วันนี้เดินแบบที่ ห้า บาทละกัน เมื่อเช้าคือซื้อฟิวเจอร์คือเกลือไม่ไหวนะ วันนี้ก็เลยแบบ เอ้ย ตอนนี้ก็เลยมาแบบกดเองละกัน กลับมากดเองก็คือแบบแค้นจัดสวย ตอนเช้าโนอาก็ไม่ได้ลองเล่นแบบกดเอง โอ้โห scatter เข้าเฉย ไม่ได้ลองเล่นกดเองนะ คือแบบซื้อฟิวเจอร์รัวๆเลยอะ รอบนี้เลยแบบ เอาทุนมาซื้อ เอ้ย มาซื้อเฉย มาปั่นเอง เข้า scatter เองด้วย อ่า สวย ดอกนี้สี่บาท มากี่ได้ไหม โอ้โห อือหือ เข้าแล้วไม่จ่ายเหรอ คูณไปหกบาทจ้ะ มากิสวย ดอกนี้ สามสิบหกบาท ไวขึ้นแบบนี้ ไหลต่อไปที่ สามสิบบาท เออ ขำๆเนาะ หนึ่งร้อย เอ้ย สิบแปดบาท หนึ่งร้อยสิบแปดบาทเฉย พูดผิดละ มาหน่อย โอ้โห โอ้โห พี่ๆ เก้าสิบห้าบาท บวกไป เก้าสิบห้าบาทนะ รางวัลรวมนะจ๊ะ คิว สวย ไหลต่อจ้า ดอกนี้ สวยๆ อีก สิบห้าบาท โอ้โห เออ ล้างหน้ากันไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท scatter เข้าแล้ว มาดี scatter เข้าอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้วจ้า ก็แบบ เข้าแล้วไม่จ่าย เข้าแล้วไม่จ่ายแล้วอย่าหาทำนะ เมื่อเช้าซื้อฟิวเจอร์ก็ไม่แตก เมื่อกี้เข้าฟิวเจอร์ก็ไม่แตก คือแตกมาแบบน้อยมาก เก้าสิบสองบาทปะ เก้าสิบสองหรือเก้าสิบสี่บาท รอบนี้ก็ขอปังๆหน่อยเด้อ มา หนึ่ง เอ้ย สิบห้าบาท อื้อหือ คูณสิบ โอ้โห หัวจะปวด เออ มา มากิได้ไหม เออ สวย ดอกนี้ เก้าสิบหก บาท ไหลต่อได้ไหม อื้อหือ มันไม่ไหลให้อ่ะ รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยแปดบาท โอ้โห เยอะกว่าเมื่อกี้ไปกระติดนึงนะ เยอะกว่าเมื่อกี้ไปนิดนึงนะคะ โอ้โห สวย ดอกนี้ สวยๆจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบบาท มันน่าจะไหลซูชิเนาะ ซูชิแซลมอนนะนะ รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้า เออ มา เต็มแผง สวยๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค โอ้ พูดมั่วไปหมด รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท โอ้โห หัวจะปวดเคไม่มา <sighs> เข้าคือเกลือมาก ถ้าเข้าฟีเจอร์อะเกลือจริงๆ ไปต่อที่สิบบาทแล้วกัน ไม่ต้องเข้าให้ละ แตกนอกดีกว่ามั้ง สิบ สิบได้ไหม อ่ะ <gasps> สวย คม คม คมแดง คมแดง สิบก็ได้ คมแดงก็ได้ สิบก็ได้ จีก็ได้ โอ้โห ไม่มีสักอัน ไม่มีให้สักอัน โอ้โห มากิมา มากิแถวสองมา พัดมา เออ สวย เจได้ไหม โอ้โห เจไม่มาอีก สวย คูณไปจ้า ดอกนี้ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เออ มาดี ดอกนี้อีก สิบสอง บาท สวยๆจ้า สามบาท ยังไง รางวัลแม่กา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะ ก็ปังอยู่เด้อ เก้า บาท เออ ไหลต่อไปที่ สี่ บาทจ้า มาดี ขอมากี่ได้ไหม อื้อหือ ไม่มาอีก เออ แปด บาท สิบ ไหลสวย ดอกนี้ ยี่สิบสาม โอ้โห เหมือนตื่นเต้นอะ เหมือนแบบจะได้เยอะอะ เหมือนตื่นเต้นอะ เต็มแผง สองร้อยสี่สิบ บาท สวยๆ มาแบบงงๆ มาแบบงงๆ แบบจะมาก็คือมา ไม่มาก็คือไม่มาเลย โอ้โห เจ คูณจ๋า ขอตัวคูณ เออ ห้าสิบสี่ บาท อะไรไหล โอ้โห แย่มาก เออ มาดิ ไปต่อ อื้อหือ ไปไม่ต่อ ไปไม่ต่อ อะไรคือไปไม่ต่อ พัดได้ไหม สวย โอ้โห คนละพัด คนละแถว เออ พัด พัดอะถูกแล้ว แต่คือมาคนละแถวไง ไป พอ ถ้าสามสิบหมุนแล้วยังไม่แตกก็เลิกนะ เออ สวย อือหือ โอเค ดอกนี้สวยๆ ไปต่อได้ไหม โอ้โห เออ สิบได้ไหม คูณไปจ้า สี่สิบบาท พอขนม เออ ไปต่อที่อีกสี่สิบบาท สิบบาท สิบอะ สิบอะ รู้จักสิบป่ะ พัด เออ มา เอได้ไหม เลิก เลิกนะจ๊ะ อ่า วันนี้เกม Lucky Neko คือ อย่าหาไปสู้กับมันเนาะ แค่นั้นแหละ พอเลย เลิกนะจ๊ะ ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อย่างน้อยก็ได้กำไรประมาณ เก้าร้อย บาท ก็ยังโอเคอยู่ แต่มันทำให้เราหัวร้อนก็ควรที่จะพักนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound, sound, into.